ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่าตำนาน
เนื้อหมู่บ้านเงียบสงับแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ มีบ้านไม้หลังเล็กตั้งอยู่ปลายทุ่งนาเขียว บ้านนั้นเป็นของพ่อคำกับแม่เพียร ชาวนาใจซื่อที่ทำมาหากุลสุจริตมาทั้งชีวิต สองตายายมีลูกชายเพียงคนเดียวชื่อว่าเอก เด็กหนุ่มที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นความหวังของบ้าน แต่ต่อมากลับกลายเป็นเงามืดที่กัดกินหัวใจของพ่อแม่อย่างช้าๆ เอกในวัยเด็กเป็นเด็กฉลาด สดใสร่าเริง ชอบวิ่งเล่นกับเพื่อนๆริมท้องนา แต่เมื่อโตขึ้นเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น เขากลับเปลี่ยนไปอย่างน่ากลัว เขาเริ่มคบเพื่อนที่ไม่ดี ชอบเที่ยวกลางคืน ดื่มเหล้า สูบบุหรี่ และในที่สุดก็หลงเข้าไปในวังวนของยาเสพติด แม่เพียรเคยร้องไห้ทุกคืน เวลาลูกกลับบ้านดึกๆ หรือบางคืนก็ไม่กลับเลย พ่อคำเคยเตือน เคยตี เคยขังไว้ก็แล้ว แต่ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ เอกกลับด่ากราด ตะคอกพ่อแม่ และบ่อยครั้งถึงขั้นลงมือผลักพ่อ ลากแม่ล้มลงกับพื้น มึงสองคนมันแก่แล้ว รู้ไหมว่ากูต้องใช้เงิน จะให้กูอยู่ยังไงถ้าไม่มีของ เสียงของเอกในคืนนั้นก้องกังวานไปทั่วบ้าน พ่อคำเงียบ น้ำตาไหลอยู่ในความมืด ส่วนแม่เพียรได้แต่ก้มกราบลูกชายด้วยความเวทนา พ่อแม่ยอมขายควายที่เลี้ยงไว้ตั้งแต่หนุ่มสาว เพื่อเอาเงินไปใช้หนี้ให้ลูก เพราะกลัวเจ้าหนี้จะมาทำร้าย แต่ไม่นานเงินนั้นก็ถูกเผาทิ้งในกองยาอีก จนวันหนึ่งเหตุร้ายก็มาถึง เอกเมายาดื่มเหล้าจนขาดสติ เห็นพ่อแม่ซ่อนเงินไว้ใต้หมอน เขาจึงฉุดกระชากแม่เพียรเพื่อเอาเงิน แม่เพียรพยายามปกป้องไว้ แต่เอกกลับผลักจนแม่ล้มฟาดขอบเตียง เลือดกบปาก พ่อคำวิ่งเข้ามาห้ามแต่โดนลูกชายผลักจนหัวกระแทกพื้น เสียงร้องไห้ดังขึ้นในความมืด บ้านที่เคยอบอุ่นกลายเป็นนรก คืนนั้นเองหลังพ่อแม่ถูกทำร้ายจนสลบ เพื่อนบ้านได้ยินเสียงร้องจึงพากันมาช่วย แต่เอกหนีไปแล้ว เหลือเพียงความเงียบงันกับเลือดที่เปรอะพื้นไม้ วันรุ่งขึ้นตำรวจมาจับเอกที่บ้านเพื่อน เขายังเมาไม่ได้สติ ถูกส่งเข้าคุกแต่ในใจเขาไม่สำนึกเลย กลับคิดแต่ว่า เพราะพ่อแม่ไม่ให้เงินกู กูถึงเป็นแบบนี้ เดือนผ่านไปปีผ่านไป พ่อคำกับแม่เพียรแก่ลงทุกวัน ร่างกายอ่อนแรง แต่ยังอุตส่าห์เดินทางไปเยี่ยมลูกในคุกนำข้าวของไปให้ แม้จะโดนลูกพูดจาไม่ดี แต่ทั้งสองก็ยังพูดคำเดิมเสมอ ลูกเอ๋ย แม่ไม่โกรธ ขอแค่ลูกกลับใจเถิดลูก เอกได้แต่หัวเราะเยาะไม่สนใจ เขายังมองว่าพ่อแม่โง่ แต่เขาไม่รู้เลยว่ากรรมกำลังเริ่มเดินทางแล้ว
หลังจากติดคุกอยู่3 ปีเต็ม เอกก็ได้พ้นโทษออกมาในสภาพซูบผอม ผมไพยุ่งเหยิง ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยหม่นเศร้า แต่ในใจของเขายังไม่มีความสำนึกเลยแม้แต่น้อย เขากลับมาที่หมู่บ้านในเช้าวันหนึ่ง แสงแดดยามสายส่องผ่านต้นมะพร้าวหน้าบ้าน แต่เมื่อเดินถึงบ้านตัวเอง สิ่งที่เห็นกลับทำให้หัวใจสะท้าน บ้านไม้หลังเก่าที่อบอุ่น บัดนี้ผุพัง ประตูพังครึ่งบาน เงียบงันราวบ้านร้าง เขาเดินเข้าไป เห็นเพียงข้าวของเก่าๆกองอยู่ตรงมุมห้อง บนฝาผนังมีภาพถ่ายครอบครัวในกรอบไม้เก่า ที่เคยแขวนไว้อย่างภูมิใจ ตอนนั้นพ่อคำกับแม่เพียรยังยิ้มอยู่ ข้างๆมีเด็กชายเอกในวัย10 ขวบยืนยิ้มขาวสะอาด เอกมองภาพนั้นนิ่งก่อนถอนใจยาว แล้วเดินออกไปถามเพื่อนบ้าน หญิงชราข้างบ้านตอบด้วยน้ำเสียงเศร้า พ่อคำกับแม่เพียร เขาเสียไปแล้วลูก เสียไปได้เกือบปีแล้ว เอกนิ่งงันราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน เขาไม่เชื่อในตอนแรก จึงรีบเดินไปที่วัดของหมู่บ้าน ที่นั่น เขาพบป้ายไม้เล็กๆ ปักอยู่ใต้ต้นโพ มีชื่อของพ่อคำกับแม่เพียรสลักไว้ ขอให้ดวงวิญญาณของท่านทั้งสองไปสู่สุคติ เท่านั้นเอง เอกทรุดลงทันที น้ำตาไหลริน เขากำมือแน่น ในใจเริ่มร้อนรุ่มเหมือนมีไฟแผดเผา เขาได้ยินเสียงของแม่ลอยมาในความคิด ลูกเอ๋ย แม่ไม่โกรธ ขอแค่ลูกกลับใจ แต่เขากลับไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้ว หลายวันต่อมา เอกอยู่คนเดียวในบ้านเก่าที่ทรุดโทรม เขาพยายามหางานทำ แต่ไม่มีใครรับเพราะใครๆก็จำได้ว่า เขาเคยเป็นคนติดยา เคยทำร้ายพ่อแม่ ทุกคนหลีกเลี่ยงด้วยความกลัวและรังเกียจ เงินหมดเร็ว เขากลับไปคบเพื่อนเก่าอีกครั้ง ไม่นาน ยาเสพติดและเหล้าก็กลับเข้ามาในชีวิตอีกหนอ ตอนนั้นเอง เขาเริ่มได้ยินเสียงบางอย่างในยามดึก บางคืน ขณะนอนหลับ เขาได้ยินเสียงคนร้องไห้จากใต้ถุนบ้าน บางครั้งเสียงนั้นแผ่วเบาราวกับเสียงแม่เพียรร้องเรียก เอก ลูกเอก ทำไมไม่กลับใจลูก เอกสะดุ้งตื่น เหงื่อแตกซักทั้งตัว มองไปในความมืด แต่ไม่เห็นใคร เขาพยายามหลับตาแต่เสียงนั้นยังดังอยู่ในหัว คืนต่อมาเขาฝันเห็นพ่อกับแม่ยืนอยู่กลางลานวัด ทั้งสองไม่พูดอะไร เพียงมองเขาด้วยแววตาเศร้า แล้วค่อยๆ หันหลังเดินหายไปในความมืด เอกพยายามวิ่งตามแต่เท้าเหมือนติดหล่มเดินไม่ได้ เสียงแม่ร้องเบาๆว่า ลูกทำไมใจร้ายกับแม่อย่างนี้ เขาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก จากนั้นเอกเริ่มไม่เป็นอันหลับอันนอน กลางคืนเขาได้ยินเสียงคนเดินอยู่รอบบ้าน ได้ยินเสียงหอบหายใจของใครบางคนในเงามืด บางครั้งเขาเห็นเงาร่างสูงใหญ่ ผอมยาวยืนอยู่ตรงปลายเตียง ปากอ้ากว้างยาวถึงอก มือยาวจนถึงพื้น เสียงครางเบาๆดังแว่วว่า ลูกที่เนรคุณ พ่อแม่ร้องไห้จนตาย เจ้าเห็นผลกรรมแล้วหรือยัง เอกกรีดร้อง ล้มลงกับพื้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เขากลายเป็นคนเสียสติ นั่งหัวเราะบ้าง ร้องไห้บ้าง พูดคนเดียวกับอากาศ คนในหมู่บ้านเริ่มพูดกันว่า กรรมตามทันแล้ว ลูกที่เคยตีพ่อแม่ ตอนนี้โดนผีหลอกทั้งวันทั้งคืน คืนหนึ่ง ฝนตกหนัก ฟ้าผ่าดังสนั่น เอกเดินเปะปะออกจากบ้านไปกลางทุ่งนา เปลือยกายร้องไห้ แล้วหัวเราะลั่นเหมือนคนบ้า เขาตะโกนชื่อพ่อแม่ซ้ำๆจนเสียงแหบ แม่ พ่อ ให้อภัยลูกด้วย แต่ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงสายฟ้าที่แผดลงใกล้ๆราวกับคำเตือนจากฟ้า วันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบศพของเอกนอนตายกลางทุ่งนา ร่างเขาไหม้เกรียมบางส่วนจากแรงฟ้าแลบ ดวงตาเบิกกว้าง ริมฝีปากอ้าออกอย่างน่าสยดสยอง บางคนบอกว่าเห็นรอยเท้าขนาดใหญ่ ลากยาวจากศพไปทางวัด เหมือนเปรตมารับวิญญาณ
หลังจากที่ฟ้าแลบลงกลางทุ่งในคืนนั้น ร่างของเอกสิ้นลมหายใจไปโดยไม่มีใครรู้ แต่จิตของเขายังไม่ไปไหน ทันทีที่ลมหายใจสุดท้ายดับลง เขารู้สึกเหมือนตกจากที่สูง ราวกับถูกดูดลงไปในหลุมดำ เสียงลมวีดหวิวดังรอบตัว ความหนาวเย็นแผ่ซ่านไปทั่ว เขาพยายามร้อง แต่ไม่มีเสียงหลุดออกจากปาก เมื่อสายตาเริ่มชัดขึ้น เขาพบว่าตัวเองยืนอยู่ในที่มืดสลัว เหมือนท้องทุ่งยามกลางคืน แต่ไร้แสงดาว ไร้เสียงแมลง มีเพียงลมเย็นที่พัดกลิ่นเฟเหม็นไหม้โชยมา ที่นี่ที่ไหนกัน เอกพยายามเดิน แต่ทุกก้าวที่เหยียบพื้นดิน กลับรู้สึกเหมือนย่ำอยู่บนหนองโคลนเหนียวหนืด เสียงกรีดร้องดังแว่วจากไกลๆ เหมือนเสียงคนจำนวนมากทรมาน เขาหันซ้ายหันขวา เห็นเงาดำรูปร่างประหลาด บ้างตัวสูงชะลูด บ้างมีปากแหว่งยาวถึงหน้าอก ทุกดวงตา แดงก่ำเหมือนเปลวไฟ เปรตเหล่านั้นร้องครวญคราง บ้างพยายามเอื้อมมืออันยาวเหยียดไปคว้าบางสิ่ง แต่ไม่มีวันถึง บ้างกัดกินเนื้อตัวเองเพราะความหิว เสียงหนึ่งดังขึ้นใกล้หู เจ้ามาที่นี่เพราะกรรมของเจ้าเอง เจ้าทำร้ายผู้ให้กำเนิด เจ้าเคยเหยียบย่ำหัวใจพ่อแม่จนแตกสลาย ตอนนี้เจ้าจะได้รู้รสของความหิว ความทรมาน และความเวทนาเช่นนั้นบ้าง เอกหันไป เห็นชายชราร่างสูงใหญ่ สวมผ้าขาว ข้างหลังมีกลุ่มแสงนวลล้อมรอบ หน้าตาท่านนิ่งสงบ แต่แฝงด้วยอำนาจ เอกรีบกราบลงกับพื้น ท่านคือใคร เราเป็นยมบาล ผู้ชี้ทางแห่งกรรม เจ้าเอก ผู้เนรคุณต่อบิดามารดา กรรมของเจ้าสุกงอมแล้ว เจ้าจะต้องชดใช้ในภพของเปรตเป็นเวลาแสนนาน ทันใดนั้น ร่างของเอกเริ่มร้อนวูบ เส้นเอ็นทุกเส้นปูดโปน ร่างค่อยๆยืดยาว ผิวหนังเหี่ยวแห้งจนแนบกระดูก ท้องพองโตเหมือนคนอดอยาก ปากฉีกยาวถึงอก มือยาวลากพื้น เขาพยายามร้อง แต่เสียงที่ออกมากลับเป็นเสียงครวญเหมือนสัตว์ที่ถูกทรมาน ไม่ ข้าไม่อาจเป็นแบบนี้ ข้าสำนึกแล้ว ข้าขอโอกาสกลับไปกราบแม่ได้ไหม แต่ยมบาลเพียงส่ายหน้า เมื่อครั้งยังมีชีวิต เจ้าปิดหูไม่ฟังคำของแม่ บัดนี้เจ้าจะได้ฟังเสียงร้องของตนเองไปชั่วกาล ทันใดนั้น เปลวไฟสีดำพวยพุ่งจากพื้น กลืนร่างของเขา เขารู้สึกเหมือนถูกเผาทั้งเป็น ความหิวแผดเผาในอกจนแทบทนไม่ได้ ทุกครั้งที่พยายามกิน สิ่งใดกลับกลายเป็นของเน่าเสีย หรือกลายเป็นเหล็กร้อนที่เผาปากจนไหม้ เสียงยมบาลยังดังอยู่ในหู ทุกคืนเจ้าจะได้เดินวนเวียนอยู่ณทุ่งนาที่เจ้าเคยทำร้ายพ่อแม่ เพื่อสำนึกถึงกรรมที่ก่อไว้ คืนหนึ่ง ขณะที่เปรตเอกเร่ร่อนอยู่ปลายนา ดวงจิตของแม่เพียรปรากฏขึ้นในแสงนวล นางมองลูกด้วยแววตาเศร้า ไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นความเวทนา เอกเอ๋ย ลูกยังไม่หลุดพ้นจากทุกข์ เพราะใจลูกยังเต็มไปด้วยโลภ โกรธ หลง แม่อโหสิให้ลูกแล้ว แต่ลูกต้องอโหสิให้ตัวเองด้วย จงสำนึกและขอขมาด้วยใจจริงเถิดลูก เปรตเอกก้มลงกราบ กรีดร้องทั้งน้ำตา แม่ ลูกผิดไปแล้ว ขอให้ลูกได้พ้นจากเปรตชาติด้วยเถิด แสงจากร่างแม่เพียรค่อยๆสว่างขึ้น แสงนั้นส่องให้เห็นเส้นทางหนึ่งทอดยาวไปไกล มีแสงสีทองส่องอยู่ปลายทาง แต่เอกไม่สามารถเดินไปได้ เพราะกรรมยังหนักเกินไป แม่เพียรมองด้วยน้ำตา แล้วค่อยๆจางหายไปในแสง เสียงลมพัดแผ่ว เหลือไว้เพียงเปรตร่างยักษ์ที่นั่งครวญกลางทุ่งนาเงียบสงัด หลายปีต่อมา คนในหมู่บ้านเริ่มเล่าขานกันว่า ทุกคืนเดือนดับ จะเห็นเปรตร่างสูงยืนอยู่ปลายนา เสียงร้องคล้ายเสียงคนร้องไห้ขอโทษพ่อแม่ บางคนที่ผ่านตรงนั้นจะได้ยินเสียงแผ่วเบาว่า
ลูกผิดไปแล้ว ให้อภัยลูกด้วยเถิด ใครได้ยินเสียงนั้น ก็มักจะกลับบ้านไปกราบพ่อแม่ในวันรุ่งขึ้น เพราะรู้ว่า ชีวิตนี้ไม่มีใครรักเรายิ่งกว่าท่านอีกแล้ว
กาลเวลาผ่านไปนับร้อยปีในโลกมนุษย์ แต่สำหรับเอกที่ติดอยู่ในเปรตภูมิ มันช่างยาวนานดั่งนิรันดร์เขาไม่รู้วันคืน ไม่รู้ฤดูกาล มีเพียงความหิว ความทรมาน และเสียงร้องไห้ของตนเองที่สะท้อนอยู่ในใจ กลางคืน เขาเดินเร่ร่อนในทุ่งนาเก่า ที่ครั้งหนึ่งเคยทำร้ายพ่อแม่ กลางวัน เขาซ่อนตัวอยู่ในเงามืด เพราะแสงแห่งบุญของมนุษย์ทำให้ร่างเขาแสบราวถูกเผา ในใจเขาเริ่มเกิดความสำนึกอย่างแท้จริง ครั้งหนึ่ง ข้ามีทุกสิ่งที่มีค่าที่สุด แต่กลับทำลายมันด้วยมือของตัวเอง ทุกครั้งที่เขาระลึกถึงใบหน้าแม่เพียรน้ำตาสีดำจะไหลออกจากเบ้าตา และในความมืดนั้นเอง เขามักจะเห็นแสงเล็กๆ ลอยอยู่ไกลๆ เป็นแสงที่อบอุ่น ไม่แผดเผา ไม่ทำร้ายเขา เขาพยายามเดินเข้าไปใกล้ แต่ทุกครั้งแสงนั้นจะค่อยๆจางหายไป วันหนึ่ง มีพระธุดงค์รูปหนึ่ง เดินทางผ่านทุ่งนาแห่งนั้น ท่านเป็นพระชรา ใจสงบ มีอำนาจแห่งเมตตาแรงกล้า ในคืนเดือนดับ ท่านได้ยินเสียงร้องแผ่วเบา ลอยมากับสายลม แม่ พ่อ ลูกขอโทษ ท่านจึงนั่งสมาธิอยู่ตรงนั้น แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ในขณะนั้นเอง ดวงจิตของเปรตเอกก็ปรากฏตรงหน้า ร่างสูงฉลูด หน้าสยดสยอง ปากยาวถึงอก มือยาวลากพื้น แต่เมื่อมาอยู่ต่อหน้าพระรูปนั้น กลับก้มลงกราบด้วยความเคารพ ข้าแต่พระคุณเจ้า ช่วยข้าด้วยเถิด ข้าเคยทำบาป ทำร้ายพ่อแม่ ข้าทรมานมานานเหลือเกิน พระชรามองเปรตด้วยสายตาเมตตา เจ้ามิได้ถูกใครลงโทษ นอกจากกรรมของตัวเจ้าเอง แต่ตราบใดที่เจ้ายังมีความสำนึก และยังเรียกหาความดี หนทางสว่างย่อมมีอยู่เสมอ ท่านว่าพร้อมแผ่เมตตา บทสวดแห่งความเมตตาดังก้อง ในอากาศ เสียงนั้นบริสุทธิ์ จนทำให้เปรตเอกน้ำตาไหล ทันใดนั้น ท้องฟ้าเหนือทุ่งนาสว่างวาบขึ้น ปรากฏร่างของแม่เพียรในแสงนวลจางๆ เอก ลูกเอ๋ย แม่ให้อภัยลูกมาตั้งนานแล้ว แม่เพียงรอวันที่ลูกจะให้อภัยตัวเอง เพราะเมื่อใจลูกยอมรับความผิด โดยไม่โกรธไม่หนี นั่นแหละคือก้าวแรกของการพ้นกรรม เอกก้มกราบทั้งน้ำตา แม่ ลูกสำนึกแล้ว ลูกขอขมา ขอให้ลูกได้พ้นจากความมืดนี้เถิด เสียงของแม่เพียรนุ่มนวลราวสายลม เมื่อใจลูกเบาบางลง กรรมย่อมเบาบางตาม จงระลึกถึงความรักที่แม่ให้ ไม่ใช่ความทุกข์ที่ลูกสร้าง แสงรอบร่างแม่เพียรเริ่มขยายวงกว้างขึ้น แผ่เข้าหาเอก ร่างของเปรตค่อยๆหดเล็กลง ผิวหนังที่เหี่ยวกลับกลายเป็นปกติ เขารู้สึกถึงความอบอุ่น ความเบาสบาย ความสว่างที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน พระชรากล่าวต่อเบาๆ กรรมใดที่เจ้าก่อไว้ เจ้าชดใช้แล้วในส่วนหนึ่ง บุญใดที่แม่เจ้าแผ่มา เจ้าจงรับไว้เถิด แล้วตั้งจิตขอเกิดใหม่ในทางแห่งความดี เอกพนมมือ หลับตา และเปล่งเสียงสุดท้ายด้วยใจสงบ ลูกขอกราบลา ขอเกิดใหม่ เพื่อชดใช้และตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ในทุกชาติภพ เมื่อสิ้นคำ แสงสว่างจากท้องฟ้าได้โอบร่างเขาไว้ เสียงสายลมสงบลง เหลือเพียงกลิ่นดอกไม้หอมลอยในอากาศ เปรตแห่งปลายนา หายไปจากโลกนั้นตลอดกาล รุ่งเช้าวันต่อมา พระชรากลับมานั่งใต้ต้นโพหน้าวัด ท่านมองไปที่ทุ่งนา เห็นหมอกขาวจางๆลอยขึ้น ราวกับมีใครกำลังยิ้มอยู่ในแสงแดดยามเช้า ท่านพึมพำเบาๆ เมตตาเหนือกรรมเสมอ และการให้อภัย คือประตูแห่งการหลุดพ้น